สวัสดีครับแฟนๆกระแสไทยลีกครับวันนี้วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับเอาวันนี้มีฟุตบอลไทยทำการแข่งขัน สาม คู่ด้วยกันนะครับก็เป็นไทยลีกนะครับไปดูไทยลีกนัดที่ เจ็ด ครับคู่แรก สิบแปดนาฬิการะยองทีมอันดับ สิบสอง เจอกับแบงค็อกทีมอันดับที่ สี่ ครับระยอง หก นัดมี ห้า แต้มไม่ชนะใครมา สี่ เกมติดนะครับเสมอ สอง แพ้ สอง เกมนี้ผู้เล่นสมบูรณ์นะครับนำโดยเฉลิมพงษ์เกิดแก้ว อากินาโดนะครับคาตาโนะวสุศิวกิจภูศรีฤทธิ์พิรพัฒน์ขมิ้นทองสเตนิโอจูเนียร์แล้วก็อาทิตย์บุตรจินดา ก็ถือว่าจัดชุดใหญ่แน่ๆสำหรับวันนี้เจอทีมใหญ่ ส่วนแบงค็อกทีมเยือนเนี่ยหกนัดมี สิบเอ็ด แต้มครับไม่แพ้ใครมา สี่ เกมติดชนะ สอง เสมอ สอง ล่าสุดใน เอ ซี แอล สอง ก็ชนะเทมปิเนสโลเวอร์ไป สี่ ประตูต่อสองนะครับเกมนี้ก็แน่นอนครับน่าจะเป็นกลุ่มกำลังเดิมๆไม่ได้หมุนมากนักนะครับเอเวอร์ตันวีระเทพทิติพันธ์ปกเก้ามามุดเอดอัลคาซานีหรือว่าซิปโควิดอะไรประมาณนี้ครับ การพบกันต้องย้อนไปฤดูกาล สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับในบ้านของระยองระยองชนะไป หนึ่งศูนย์ ส่วนในบ้านของแบงค็อกแบงค็อกกดไป สี่ ประตูต่อหนึ่ง คู่นี้หน้าเสือเขาให้ทีมเยือนครับทรูแบงค็อกบุกไปบังคับชนะ หนึ่ง ประตูขึ้นไปครับหนึ่งประตูนี่อาจจะยังเชียร์ฟรีสำหรับแบงค็อกในวันนี้นะครับแต่ผมดูแล้วศักยภาพของทีมแบงค็อกแม้ว่าจะเตะกลางสัปดาห์มานะครับแต่ว่าชื่อชั้นของนักเตะความ แน่นอนนะผมว่าอยู่ที่ทีมเยือนอย่างแบงค็อกแม้ว่าบางครั้งก็ไม่แน่นอนแบงค็อกนี่เป็นทีมที่นำและชอบติดชึ่งเน้นผลนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังอย่างเดียวถ้านำแล้วเนี่ยจะทำยังไงให้รักษาสกอร์อยู่ให้ได้หรือว่าต้องยิงเพิ่มให้ได้แต่ผมว่าวันนี้น่าเชียร์ที่แข้งเทพแบงค็อกว่าน่าจะบุกชนะไปได้อย่างน้อยๆหนึ่งประตูในเกมนี้นะครับ คู่ถัดมา สิบเก้านาฬิกาครับจ่าฝูงบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเปิดบ้านรับการเยือนของ พี ที ประจวบทีมอันดับที่ห้า บุรีรัมย์หกนัดชนะห้าเสมอหนึ่งล่าสุดใน เอ ซี แอล ก็เปิดบ้านเสมอวิเชตโกเบทีมเก่งจากญี่ปุ่นเป็น หนึ่งหนึ่ง นะครับเกมนี้ก็จะมีตัวหลักอย่างพรรษานะครับมีคิมมินฮยอกเคนเนตดูเกาธีรทรพิธิวัฒน์นะครับดีรอนสคูลูคัสคิดปิมแล้วก็สุภชัยใจเด็ดในแนวรุกนะครับส่วน พี ที ประจวบหกนัดสิบแต้มไม่แพ้ใครมาสามเกมติดชนะสองเสมอหนึ่งนะครับในสามเกมหลังก็จุดแข็งพวกเขาคือในบ้านนะไปเยือนยังไม่ชนะใครครับเกมนี้ก็ยังมีพวกเชงกินนี่นะครับปวินตันทเตมีสนุกรานถิ่นจอมประสิทธิ์จันทุมวันเดอร์ลุยส์บารอสไทเรลี่หรือว่าตาอัวเฟเรล่าอันนี้อยู่ที่โค้ชเตี้ยเลือกใช้นะครับถ้าจะไปเน้นรับก็อาจจะถอดออกสักตัวหนึ่ง การพบกันห้านัดหลังเนี่ยสถิติเป็นบุรีรัมย์ชนะรวดไปกับทั้งเหย้าและเยือนครับฤดูกาลที่แล้วบุรีรัมย์ชนะ หนึ่งศูนย์ ในบ้านแล้วก็ในบ้านประจวบก็บุกไปชนะ สองต่อหนึ่ง แต่คู่นี้สถิติในการเจอกันช่วงหลังมักจะยิงกันไม่ขาดนะครับบุรีรัมย์ทำแบบได้แบบหืดจับในเวลาเจอประจวบเพราะฉะนั้นเกมนี้น่าเสือให้บุรีรัมย์บังคับชนะเกินหนึ่งประตูขึ้นไป หนึ่งประตูไม่พอนะครับสองประตูนี่อาจจะยังเฮไม่เต็มด้วยซ้ำสำหรับบุรีรัมย์ผมมองว่ามันค่อนข้างที่จะแพงไปนิดหนึ่งเชียร์ไปที่ต่อพิฆาต พี ที ประจวบประกันผมว่าแพ้เต็มที่ก็ไม่เกินหนึ่งประตูนะครับหรือว่าอาจจะเซอร์ไพรส์เสมอก็ได้ อ่ะคู่ต่อมาครับเวลาเดียวกัน สิบเก้านาฬิกาการท่าเรือเจอกับ บี จี ปทุมถือว่าเป็นซูเปอร์บิ๊กแมตช์ของศึกสัปดาห์นี้เลยนะครับการท่าเรือรองจากฝูงหกนัดสิบสี่แต้มยังไม่แพ้ใครในลีกแถม เอ ซี แอล สอง เมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาก็บุกชนะเปอร์ซิบบันดุงไปได้ หนึ่งศูนย์ นะครับเกมนี้ก็มีเฉลิมศักดิ์มีฮอนนี่นะครับมีพิรดลโนโบรุชิมูระนะครับบดินทร์ผาลาวิเลนโมต้าแล้วก็ดุมบุยย่าก็ถือว่าจัดทัพใหญ่ได้เต็มที่นะครับสำหรับโค้ชอ้นในเกมนี้ส่วน บี จี ทีมเยือนอันดับหกเนี่ยหกนัดสิบแต้มไม่แพ้ใครมาสามนัดติดชนะสองเสมอหนึ่งก็จริงแต่ด้านล่าสุดนี้แฟนบอลออกมาโห่ออกมาด่าเลยนะครับถึงว่าความตั้งใจเล่นของนักเตะเดี๋ยวต้องดูวันนี้ว่าจะปรับจูนมันยังไงนะครับเกมนี้ก็จะมีอย่างชินภัทรดีออสนะครับมีมาโคบานินี่นะครับคริสติยองโกมิสกฤษดากาแมนกาคุโตะโนซุดะ มีชนาธิปสงกระสินแล้วก็เมลวินลอเรนโซในแนวรุกโดยมี ธีรศิลป์แดงดาเป็นตัวสำรองในเกมรุกนะครับการพบกันฤดูกาลที่แล้วในลีกเนี่ยการท่าเรือเปิดบ้านแพ้ไป สองสาม ส่วนบ้าน บี จี บี ก็แพ้ หนึ่งสาม แต่ฟุตบอลถ้วยลีกครับรอบรองเจอกัน บี จี เปิดบ้านชนะไปได้สองประตูต่อหนึ่งเป็นฟุตบอลที่คู่ขี้สูสีครับแล้วเกรดบอลเกรดเดียวกันนะวันนี้หน้าเสือเขาให้การท่าเรือบังคับชนะนะครับบังคับชนะ บี จี ปทุมผมดูแล้วบทกันสนุกแน่แต่ตอนนี้ฟอร์มต้องบอกว่าท่าเรือเขาดีจริงๆนะครับสวนไม่ไหวครับเพราะฉะนั้นกัดฟันเชียร์ที่การท่าเรือละกันผมว่าน่าจะเฉือนชนะไปได้ในท้ายที่สุดอย่างสุดมันแน่ๆคู่นี้นะครับอ่านี่ก็การวิเคราะห์ฟุตบอลในวันนี้นะครับก็สามารถติดตามกันได้ที่นี่ทุกวันในช่องกระแสไทยลีกและเรามีไลฟ์สดทุกวันศุกร์เสาร์และอาทิตย์ก็สามารถติดตามกันได้นะครับ